สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องขั้นตอนงานติดตั้งอลูมิเนียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานประตูหรือหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ คือผมเอาแบบไม่ใช่บานสำเร็จนะผมเป็นบานที่เราสั่งทำจากร้านนะครับ เพราะว่าเราจะทำกรอบไว้นะครับ ว่าเราอยากได้ความสูงความกว้างเท่าไหร่ แล้วก็สเปคอลูมิเนียมก็แล้วแต่เรา และขั้นตอนของผมนะครับ ก็มีหลายท่านสงสัยนะครับ ว่าเราจะติดตั้งตอนไหนดีนะครับ คืออันนี้เป็นวิธีและขั้นตอนของผมนะครับ ผมจะติดตั้งตอนท้ายสุดเลยนะครับ ผมเกือบเกือบเก็บงานนะผมก็คือเกือบจบงานอ่ะ หลังจากที่เราทาสีปูกระเบื้องทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเก็บกันสีแค่ตามขอบนะครับผม ตามขอบบัวมั่งตามขอบนี่หน่อยนะครับ เราก็จะติดตั้งอลูมิเนียมเลย และหลังที่เราหลังจากที่เราติดตั้งอลูมิเนียมเสร็จแล้ว เราก็มาไล่เก็บสีรอบสุดท้ายตามจุดขอบเล็กๆนะครับ ข้างๆอลูมิเนียมพวกนี้ คือการติดทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราติดก่อนหน้านี้ก็ติดได้ แต่ว่าเวลาเรากลิ้งสีหรืออะไรสะเก็ดสีเนี่ย ค่อนข้างที่จะไปเปื้อนอลูมิเนียมนะครับ ไปโดนกระจกอย่างเงี้ยทำให้ยุ่งยากในเรื่องการทำความสะอาดนะครับผม ของเราเลยใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ก็คือ มาติดขั้นตอนเกือบท้ายสุดนะครับ คือของเราจะทำแบบนี้ทุกงานเลยนะครับ มันก็หมดปัญหาเรื่องการที่จะให้สีเนี่ยกระเด็นไปโดนอลูมิเนียมก็ไม่มีแล้วครับ เรื่องนี้ก็จะตัดปัญหานี้ออกไปได้นะครับ คืออันนี้เป็นวิธีการของเรานะครับ ท่านใดที่ มีวิธีและขั้นตอนที่ดีกว่าก็แนะนำกันนะครับผม ของเราขั้นตอนการทำงานอลูมิเนียม ติดตั้งอลูมิเนียมก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็คือเกือบท้ายสุดของงานนะครับผม ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ